มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เป็น COMPRO รุ่น CP-BB4 เครื่องตีแป้งตีไข่ไฟฟ้าแบบ 2 in 1 ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ น่าใช้มากเลยสำหรับมือใหม่อย่างพัดนะคะ เป็นเครื่องผสมอาหารอเนกประสงค์ค่ะ เครื่องนวดแป้งนะคะ ยี่ห้อ COMPRO รุ่น CP-BB4 นะคะ ตัวนี้น่าใช้มากค่ะเพื่อนๆสำหรับมือใหม่อย่างเรานะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เป็นเครื่องผสมอาหารแบบอเนกประสงค์นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ มีระบบฟังก์ชันการใช้งานไม่ยากนะคะ มีหัวเปลี่ยนมาให้เราด้วยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอแกะให้เพื่อนๆดูด้านในก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ รับประกันให้1 ปีเลยค่ะ ตรงนี้ อุปกรณ์ด้านในนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสแตนเลสนะคะ เป็นโถนะคะ นี่ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นคู่มือของเขานะคะ ฉบับภาษาอังกฤษค่ะ นี่ค่ะ โถด้านในนะคะ ไว้สำหรับวางแล้วก็ปั่นผสมอาหารได้เลยค่ะ ตีแป้ง ตีไข่ได้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว อันนี้ก็คือจะเป็นฐานตั้งนะคะ ทั้งเป็นฐานตั้งนะคะ ไว้สำหรับวางโถนะคะ กลมๆด้านล่าง แล้วก็ข้างบนนี่จะไว้สำหรับวางตัวเครื่องตีแป้งค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้จับตีแป้งก็ได้นะคะ หรือว่าจะวางไว้บนตัวนี้ไว้สำหรับตีแป้ง แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์มาให้เรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตีเครื่องตีแล้วค่ะ หัวปลั๊กเขาก็จะเป็นหัวกลมนะคะ ปลั๊กเสียบกลม นี่ค่ะเพื่อนๆ หน้าตาน่าใช้มาก ยี่ห้อ COMPRO นะคะ มี 7 สปีดนะคะ ปรับระดับได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็รูด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเอาไว้เสียบนะคะ ตัวปั่นตัวตีนะคะ เขาให้เรามา2แบบนะคะ ก็คือ1แบบมี2ชิ้นก็คือ1คู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นหัวตีของเขานะคะ ที่ให้มาอยู่ในชุดของเขาเองค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะเพื่อนๆ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ อยู่ที่ 249 บาทเท่านั้นนะคะ มีรับประกันให้ 1 ปี ระบบอุณหภูมิคงที่นะคะ ช่วยทำให้แป้งฟูขึ้นรูปเร็ว ของเขานี่จะอยู่ที่ 150 วัตต์นะคะ ความจุอยู่ที่ 1.8 ลิตร น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ 1.35 กิโลกรัมค่ะ สายไฟยาว 100 เซนนะคะ เปลี่ยนหัวตีได้ตามต้องการค่ะ ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่าย พกพาก็สะดวกด้วยค่ะเพื่อนๆ พัดมีปักตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ราคานี้นะคะ แค่ 249 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ รบกวนเพื่อนๆกดถูกใจนะคะ คอมเมนต์ บันทึก และกดแชร์ สวัสดีค่ะ